Paradise Sport เตรียมยื่นเรื่องหยุดไฟท์สเปนจูเนียร์กับปาเกียว แมนนี่ ปาเกียว อดีตแชมป์โลก 8 รุ่น กำลังมีกำหนดการชกกับแชมป์โลก WBC และ IBF รุ่นเวลเทอร์เวทอย่างเออโรสเปนจูเนียร์ในวันที่ 22 สิงหาคมที่จะถึงนี้ แต่ในตอนนี้ Paradise Sport ซึ่งเป็นต้นสังกัดร่วมของเขา ได้ทำการยื่นฟ้องร้องแมนนี่ ปาเกียว ซึ่งอาจจะส่งผลให้ไฟท์ดังกล่าวต้องล่มลงไป โดย Paradise Sport นั้นได้เปิดเผยว่าแมนนี่ ปาเกียวนั้นได้รับเงินไปกับการเจรจาไฟท์กับไมกี้กาเซียจำนวน 3.3 ล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐ แต่ไฟท์ดังกล่าวไม่เกิดขึ้นด้วยหลายๆสาเหตุ ซึ่งทีมกฎหมายของ Paradise Sport ก็ได้มีความพยายามที่จะหยุดไฟท์ระหว่างแมนนี่ ปาเกียวกับเออโรสเปนจูเนียร์สำหรับแมนนี่ ปาเกียวนั้นได้เซ็นสัญญากับ Paradise Sport ในช่วงปลายปี 2562 ถึงต้นปีที่แล้ว ซึ่ง Paradise Sport นั้นเป็นต้นสังกัดของคอเนอร์ แม็กเกเกอร์ทำให้หลายๆคนต่างก็คาดหวังที่จะได้เห็นไฟท์แมนนี่ ปาเกียวกับคอเนอร์ แม็กเกเกอร์แต่ก็ค่อยๆหายไป แต่สำหรับทางแมนนี่ ปาเกียวนั้นก็ยังมีข่าวกับไมกี้ กาเซีย ซึ่งจากข่าวหลายๆสำนักต่างก็เปิดเผยว่าไฟท์ระหว่างแมนนี่ ปาเกียวกับไมกี้ กาเซียนั้นเกือบจะเกิดขึ้นจริงๆแล้ว แต่ท้ายที่สุดก็ไม่เกิดขึ้น จนล่าสุดมีประกาศว่าแมนนี่ ปาเกียวจะชกกับเออโรสเปนจูเนียร์ในเดือนสิงหาคมนี้ จากข้อมูลใน boxrec.com ไฟท์ระหว่างแมนนี่ ปาเกียวกับเออโรสเปนจูเนียร์นั้น เป็นการร่วมกันจัดของ TGB Promotion และ MP Promotion ซึ่งแมนนี่ ปาเกียวจะขึ้นชกในฐานะนักชกของ MP Promotion โดยที่ Paradise Sport ไม่ได้มีส่วนร่วมกับการชกรายการนี้เลยนั่นเอง